ครับก็สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ อ่ะวันนี้เราอยู่ที่ แม่น้ำป่าสักนะครับ อ่าอยุธยา กับภารกิจการ กู้เรือนะครับเรือล่มเมื่อ สองวันที่แล้วนะครับเป็น เรือลากจูงสินค้านะครับก็ นี่ครับก็ทำการ มีเจ้าหน้าที่แล้วก็เรือเครน กำลังทำการ วันนี้เขาเขาลากเรือขึ้นมาเกยตื้นได้ครับวันก่อนนู่นอยู่กลางน้ำนะ ฝั่งนี้ปกติเขาจะล่มอยู่อยู่ตรงนี้นะน่าจะตรงกลางเขาลากมานี่แล้วก็ทำการกู้ดึงขึ้นมาตรงนี้ครับ ก็ ไม่รู้ว่าวันนี้จะกู้ขึ้นเสร็จหรือเปล่าเห็นเจ้าของเรือบอกว่าก็ต้องรอดูครับว่าจะยกขึ้นไหวไหม การกู้เรือนี่ไม่ใช่ง่ายๆครับเพราะว่าช่วงนี้มันน้ำมันเยอะครับ น้ำเยอะจริงๆแม่น้ำป่าสัก อ่าก็จะน่าจะแม่น้ำสายนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเชื่อมต่อกับอ่า อ่าเส้นที่อยู่วัดพนัญเชิงหรือเปล่านะครับที่มีเหตุการณ์เรือล่มเมื่อปีที่แล้วนะครับก็จะเป็นเรือลากจูงเหมือนกันนี่แหละ นะครับก็ ติดตามกันต่อไปครับวันนี้ก็มาถึงก็เห็นเนี่ยครับมีเจ้าหน้าที่พวกชุดนักประดาน้ำ กำลังทำงานกันอยู่ นี่ก็จะเป็นเรือที่ จมไปนะครับ ก็โผล่ขึ้นมาแล้ว ตัวของตัวบ้านตัวส่วนเรือของส่วนบน ใช้เครนครับเรือเครนขนาดใหญ่เลยนี่ ก็เห็นในเอ่อ ในข่าวนะเขาก็บอกว่าแจ้งเตือน แถวเขตอยุธยาก็น้ำ กำลังขึ้นครับ ตอนนี้มีนักประดาน้ำมุดลงไปแล้ว เข้าไปในตัวเรือหรือเปล่า น่าจะหาที่ดึงที่มัดครับแล้วก็จะน่าจะลองยกดู เมื่อกี้ ได้ถามเจ้าของเรือก็บอกว่าเดี๋ยวจะลองยกดูครับว่าจะขึ้นหรือเปล่าก็เป็นกำลังใจให้ครับ เรือลำนี้แช่น้ำอยู่สองคืนแล้วครับสองสามคืนแล้ว ก็วันนี้ได้โผล่ขึ้นมา เห็นหลังคาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านครับ เพราะว่าน้ำแรงมากนะครับก็จะมีเรือสินค้าวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ น้ำแรงมากนะครับ น้ำขึ้นกว่าวันวันก่อน ที่ผมมาดูวันก่อนที่มาดูเขาไม่ได้ทำอะไรครับ เนี่ยกำลังยกแล้วครับ กำลังยกขึ้นแล้ว นี่ครับ เห็นไหม ก็จะมีเรือเนี่ยเรือลักษณะเดียวกันเนี่ยครับ ที่ที่เห็นแต่หลังคานี่นะครับ ลักษณะเดียวกัน อุ้ย ยกขึ้นแล้วครับ กำลังยกครับ เรือยกขึ้นแล้ว ยกขึ้นแล้ว ก็ขอให้ขึ้นเร็วๆครับ เรือลำหนึ่งไม่ใช่ อ่า ราคาถูกๆนะครับ ก็อุ๊ น่าจะหลักล้านเลยทีเดียว นี่ครับเจ้าของเรือครับ นี่ เห็นไหม ขวามือเราเนี่ยครับ นี่ กางเกงสีแดงนี่ครับ ก็เข้าใจเจ้าของเรือครับ ก็เสียหายทั้งหมด ไม่รู้ว่า ก็เราไม่รู้นะว่าเรือเขาใช้เครื่องอะไรครับ ไม่รู้ว่าเครื่องจะเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ก็เรือลำหนึ่งก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งนะครับ อุ้ย นี่คนขับครับ นี่เลย ที่นั่งอยู่นะครับ นี่กัปตันครับ เขาเรียกกัปตัน นี่ครับ ลักษณะเดียวกันแบบนี้ครับ นี่กำลังลากสินค้ามาเลย โอ้ วันนี้กี่ลำเนี่ย นี่ลากมาเลยห้าลำครับ นี่ครับ แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือตัวนี้ครับ เรือสินค้าครับ โอ้ อุ้ย เรือใช้กำลังครับ เป็นสามแยกพอดีครับ แม่น้ำจากฝั่งนี้มาด้วย แล้วก็ฝั่งนี้มาเป็นสามแยกครับ อู้ อุ้ย เรือใช้กำลังมากๆเลยครับตอนนี้
อันนี้ดึงดึงยอดน้ำน้ำไหลลงมาอย่างนี้นะ
ดึงดึงทวนน้ำ
ขวดน้ำอ่ะ พวกดูบ้านเนี่ย
โอ้ไม่รู้จะทันก่อนมืดหรือเปล่าครับกลัวจะมืดก่อน อ่าเขาบอกว่าให้ออกจากรัศมีเครนเลยครับ ผมไม่ทราบว่า เครื่องเรือนี้จมแบบนี้ต้องทำใหม่หรือเปล่า ก็น่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเครื่องยนต์รถสิบล้อรถอะไรเราครับ โอ้ โยงเชือกโยงอะไรแบบ
ปฏิบัติการ
เต็มที่เลยครับ แต่เชือกเขาเหนียวมากเลยนะ
ตอนนี้บอกเลยว่า
ผมไปจับดูเชือกนี่แบบ
ครับ
เหนียวมาก เรือดันท้ายครับ โอ้ แรงมากเลย ก็ยังดีที่เขาดึงเรือมาเกยตื้นข้างฝั่งแล้วครับก็ อาจจะน่าจะเป็นการ เฮ้ยเอ็กยกแล้วเอ็ก
ยกแล้วยกแล้ว
ยกแล้วครับ
เองก็ยกท้ายเรือครับ
เขายกขึ้นทีละนิดทีละนิดครับ ยกไหม
ยกยกเริ่มยกขึ้นแล้วนี่ เริ่มยกขึ้นแล้ว เราก็ยกขึ้นทีละนิดทีละนิดครับต้อง
โอ้ยขึ้นแล้วครับค่อยๆขึ้นแล้วครับ
ระมัดระวัง
หัวเริ่มมุดลงครับ
เราก็ไม่รู้แผนการของเขาเนาะวิธีการกู้เขาจะเอาแบบไหนใช่ไหมล่ะ
อืม เราก็ได้แต่ดู
เราก็ได้จะดูครับ
อุ้ย เออ เบาๆนะครับพี่น้อง เคนมิลลันครับ
เคนกี่ตัน
ไม่รู้เหรอ
ตอนนี้ก็เป็นสามหน้าเริ่มมุดลงครับ เริ่มเท้าขึ้นเยอะ ตกใจเบิด
เอา คนตัวนี่
ตกใจหมดเลย
<laughs> ก็อยู่นิ่งเกิน เอาดูเขาปีนครับ โอ้ อ่ะสำหรับตอนนี้ก็น่าจะทำการลงไปปิดห้องแล้วก็ทำการสูบน้ำครับ คืนนี้ไม่แน่ใจว่าจะเก็บกู้สำเร็จหรือเปล่า ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านครับ ก็ขอให้ขึ้นไวๆนะครับ ก็มีความเคลื่อนไหวอะไรก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันครับผม คลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ